สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ก.ค.ศ. Let's Listen ซึ่งเป็นช่องทางที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. เป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงาน ก.ค.ศ. กระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันนางสาวรพีพันธ์จวงถาวรนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้ดิฉันมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. มานำเสนอสู่คุณผู้ฟังทุกท่านโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2564 สำนักงาน ก.ค.ศ. ได้จัดการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือ ก.ค.ศ. ครั้งที่ 4/2564 ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและมีมติที่สำคัญดังนี้ค่ะ 1. เห็นชอบการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ตามที่ ก.ค.ศ. ได้ประกาศใช้หลักเกณฑ์และวิธีการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการหรือว 6/2563 ซึ่งต่อมาส่วนราชการและหน่วยงานการศึกษาต่างๆได้นำหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายไปปฏิบัติแล้วพบว่าเกิดปัญหาในทางปฏิบัติ 4 ประเด็นด้วยกันคือ 1. การพิจารณาย้าย 2. การประเมินศักยภาพของผู้ประสงค์ขอย้าย 3. การประกาศรายชื่อสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และ 4. กำหนดการการพิจารณาย้ายครั้งแรก ก.ค.ศ. จึงพิจารณาเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินการเกี่ยวกับการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลจึงเห็นชอบให้ปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายในประเด็นที่เป็นปัญหาดังกล่าวดังนี้ค่ะ 1. การพิจารณาย้ายปรับปรุงเป็นให้พิจารณาย้ายในสถานศึกษาประเภทเดียวกันที่มีสถานศึกษาขนาดเดียวกันและขนาดใกล้เคียงกันทั้งในจังหวัดเดียวกันและต่างจังหวัดพร้อมกันก่อนเมื่อพิจารณาย้ายขนาดเดียวกันและใกล้เคียงกันเสร็จแล้วหากยังมีตำแหน่งว่างเหลืออยู่ให้พิจารณาย้ายข้ามขนาดสถานศึกษาได้โดยต้องพิจารณาย้ายข้ามขนาดตามลำดับและหากยังมีตำแหน่งว่างเหลืออยู่อีกให้กสจ.พิจารณาย้ายผู้ประสงค์ขอย้ายที่ดำรงตำแหน่งในสถานศึกษาที่ต่างประเภทสถานศึกษากันได้ 2. การประเมินศักยภาพของผู้ประสงค์ขอย้ายปรับปรุงเป็นให้ผอ.สำนักงานเขตพื้นที่ทุกเขตในจังหวัดและศึกษาธิการจังหวัดตรวจสอบข้อมูลประเมินศักยภาพผู้ประสงค์ขอย้ายและจัดลำดับก่อนเสนออกสจ.กลั่นกรองและตรวจสอบความถูกต้องแล้วเสนอกสจ.พิจารณาย้ายต่อไป 3. การประกาศรายชื่อสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา แก้ไขเป็นกำหนดให้ประกาศรายชื่อสถานศึกษา โดยตัดก่อนกำหนดการส่งคำร้องขอย้ายประจำปีเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 15 วันออก 4. กำหนดการการพิจารณาย้ายครั้งแรก แก้ไขเป็น ให้กสจ.พิจารณาย้ายครั้งแรกให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน และให้มีผลไม่ก่อนวันที่ 1 ตุลาคมของปีเดียวกัน ทั้งนี้ได้ปรับระยะเวลาการยื่นคำขอร้องขอย้าย เป็นวันที่ 1-15 กรกฎาคม เพื่อให้สอดคล้องกับการพิจารณาย้ายครั้งแรกให้แล้วเสร็จ และการนับคุณสมบัติของผู้ประสงค์ขอย้าย ให้นับถึง 30 กันยายนของปีที่ยื่นคำร้องขอย้าย ให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์การประเมินวิทยฐานะใหม่ หรือ PA 2. อนุมัติกรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่กำหนดใหม่ สืบเนื่องจากที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ณ วันที่ 28 มกราคม 2564 จึงยกเลิกประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ประกาศณวันที่ 17 สิงหาคม 2553 และเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2554 ประกาศณวันที่ 29 กรกฎาคม 2554 และกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาใหม่จำนวน 62 เขต สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.ได้ขอให้กคศ.พิจารณาขออนุมัติกรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา หรือสพม.ที่กำหนดใหม่ ซึ่งกคศ.พิจารณาแล้วเห็นว่าการขอกำหนดกรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้ง 62 เขตในครั้งนี้เป็นการขอกำหนดกรอบอัตรากำลังชั่วคราว ซึ่งอัตรากำลังในแต่ละตำแหน่งเป็นการปรับอัตรากำลังมาจากกรอบอัตรากำลังที่กคศ.กำหนดไว้เดิมในสพม.จำนวน 42 เขต ไม่ได้เป็นการเพิ่มอัตรากำลังและไม่เพิ่มงบประมาณ ซึ่งเป็นประโยชน์กับทางราชการ จึงพิจารณาอนุมัติกรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 1,081 อัตรา ประกอบด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 62 อัตรา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 148 อัตรา ตำแหน่งศึกษานิเทศจำนวน 871 อัตรา ทั้งนี้ให้ใช้กรอบอัตรากำลังนี้เป็นเวลา 1 ปี นับตั้งแต่สำนักงานกคศ.แจ้งมติเมื่อครบกำหนดแล้ว และให้สพท.เสนอกคศ.เพื่อขอทบทวนกรอบอัตรากำลังตามภาระงานต่อไป สำหรับกรอบอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสพม.ที่กำหนดใหม่โดยมีการเปลี่ยนแปลงท้องที่จังหวัดเพื่อให้มีผู้ปฏิบัติงานในระยะแรกจำนวน 38 เขตจำนวน 488 อัตรา 1. ตำแหน่งผอ.เขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 62 อัตราแบ่งเป็นกำหนดในสพม.เดิมจำนวน 42 อัตราและกำหนดในสพม.ใหม่จำนวน 20 อัตรา 2. ตำแหน่งรองผอ.เขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 148 อัตราแบ่งเป็นกำหนดในสพม.เดิม 24 เขต เขตละ 3 อัตราจำนวน 72 อัตราและ 18 เขต เขตละ 2 อัตราจำนวน 36 อัตราและกำหนดในสพม.ใหม่ 20 เขต เขตละ 2 อัตราจำนวน 40 อัตรา 3. ตำแหน่งศึกษานิเทศจำนวน 871 อัตราแบ่งเป็นกำหนดในสพม.เดิม 24 เขต เขตละ 19-24 อัตราจำนวน 497 อัตราและ 18 เขต เขตละ 7-21 อัตราจำนวน 201 อัตราและกำหนดในสพม.ใหม่ 20 เขต เขตละ 7-12 อัตราจำนวน 173 อัตรา ทั้งนี้ให้สพฐ.จัดทำรายละเอียดการกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามกรอบอัตรากำลังทั้ง 1,081 อัตรา เสนอก.ค.ศ.เพื่อพิจารณากำหนดตำแหน่งต่อไป 3. เห็นชอบการปรับปรุงแนวปฏิบัติการนับหน่วยกิตกำหนดกรณีผู้สอบแข่งขันหรือผู้สมัครคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสืบเนื่องจากที่ก.ค.ศ.ได้กำหนดแนวปฏิบัติการนับหน่วยกิตตามหนังสือสำนักงาน ก.ค.ศ.ที่สท 0206.6/ว7 ลงวันที่ 18 เมษายน 2556 ระบุว่ากรณีหลักฐานการศึกษามิได้ระบุสาขาวิชาเอกที่ศึกษาไว้หรือระบุไว้แตกต่างจากประกาศรับสมัคร ให้นับจำนวนหน่วยกิตจากรายวิชาที่ศึกษาตามทรานสคริปต์ทั้งหมดดังนี้ 1. ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปีและหลักสูตร 5 ปีต้องศึกษาเนื้อหาวิชานั้นๆไม่น้อยกว่า 30 หน่วยกิต 2. ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี 2 ปีหลักสูตรต่อเนื่องต้องศึกษาเนื้อหาวิชานั้นๆในระดับปริญญาตรีไม่น้อยกว่า 20 หน่วยกิตและในระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่าได้ไม่เกิน 10 หน่วยกิตรวมแล้วไม่น้อยกว่า 30 หน่วยกิต ก.ค.ศ.พิจารณาเห็นว่าแนวปฏิบัติดังกล่าวกำหนดให้ผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณวุฒิและสาขาวิชาเอกแตกต่างจากการประกาศรับสมัครสามารถนับจำนวนหน่วยกิตจากรายวิชาที่ศึกษาตามทรานสคริปต์ทั้งหมดได้ทำให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคุณวุฒิทุกสาขาวิชาที่ก.ค.ศ.รับรองสามารถนำหน่วยกิตในคุณวุฒิและหรือสาขาวิชาที่แตกต่างไป นำมาใช้สมัครเพื่อสอบแข่งขันหรือคัดเลือกได้จึงส่งผลให้สถานศึกษาได้ครูในสาขาวิชาที่ไม่ตรงตามความจำเป็นและความต้องการอย่างแท้จริงดังนั้นการนับหน่วยกิตควรใช้เฉพาะกรณีที่หลักฐานการศึกษาที่ผู้สมัครสอบแข่งขันหรือคัดเลือกนำมาใช้สมัครไม่ได้ระบุสาขาวิชาเอกที่ศึกษาไว้เท่านั้นและเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้สถานศึกษาได้ครูตรงกับความจำเป็นและความต้องการของสถานศึกษาและเพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจึงเห็นชอบให้ปรับปรุงแนวปฏิบัติการนับหน่วยกิตเป็นกรณีหลักฐานการศึกษาซึ่งผู้สมัครสอบแข่งขันหรือคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยนำมาใช้สมัครสอบแข่งขันหรือคัดเลือกมิได้ระบุสาขาวิชาเอกที่ศึกษาไว้ให้ผู้ดำเนินการสอบแข่งขันหรือคัดเลือกพิจารณาและดำเนินการนับจำนวนหน่วยกิตรายวิชาที่ศึกษาที่ตรงกับกลุ่มวิชาหรือทางหรือสาขาวิชาเอกที่ประกาศรับสมัครจากหลักฐานการศึกษาโดยสาระสำคัญของการนับหน่วยกิตในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ให้คงเดิม 4. เห็นชอบหลักการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติงานสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือหน่วยงานหรือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบายของส่วนราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการสามารถนำผลการปฏิบัติงานดังกล่าวมาใช้ในการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในทุกจังหวัดของประเทศไทยและส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาทำให้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ซึ่งปัจจุบันอัตราการติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มว่าโรงพยาบาลสนามหรือสถานที่กักกันตัวในแต่ละจังหวัดรวมถึงบุคลากรที่ช่วยสนับสนุนทางการแพทย์หรืออำนวยความสะดวกจะมีจำนวนไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าแต่ละจังหวัดอาจมีการขอรับการสนับสนุนหรือช่วยเหลือในด้านต่างๆจากหน่วยงานการศึกษาเช่นอาคารสถานที่หรือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอาจต้องปฏิบัติงานนอกเหนือจากการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการศึกษาก.ค.ศ.พิจารณาเห็นว่าเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีจิตสาธารณะและมีความตั้งใจในการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติจึงเห็นควรให้สิทธิประโยชน์แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังกล่าวโดยให้ถือว่าการปฏิบัติหน้าที่ในการให้การสนับสนุนและช่วยเหลือหน่วยงานหรือชุมชนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานที่สามารถนำไปใช้ในการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานได้และมอบให้สำนักงาน ก.ค.ศ. ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถดูรายละเอียดดังกล่าวได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงาน ก.ค.ศ. ที่ www.otepc.go.th นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และทางช่อง YouTube สำนักงาน ก.ค.ศ. อีกด้วยค่ะ ไม่พลาดทุกข่าวสารจากสำนักงาน ก.ค.ศ. แนะนำให้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่องทางที่แจ้งไว้นะคะ และในครั้งต่อไปดิฉันจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น โปรดติดตามรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน